เป็นโคงจริงใช่เซวัติกาคนทองเวลาเวลาที่ผมอยู่บ้านผมจะชอบจับของตรงนี้มาไว้ตรงนี้จับของตรงนี้มาไว้ตรงนี้รู้ไหมว่าทําไมไม่รู้เพราะว่าอัวชอบหรืออ๋อชอบหรือ <c oughs> ทำไมรู้เรื่องแหล,ล่โมนาเปีวนะเนี่ย <c oughs> อะไรกือปิว oh? <Beautiful. S 2> อ่ะเอ้า beautiful อ่ะโผล่โผล่ทำ <c oughs> ไมไหวกันทำไมทำนู่นีจริงมีคนบอกว่าในห้องเรามีคนบอกว่าค่ะอามากับ<ๆ>โมนาเหมาะกันมากน่าจะได้มาเจอกัน ทำออามก็อ๋อก็เลยพามาเจอกันเราเพิ่งเพิ่งรู้จักการครั้งแรกใช่ก็สวัทำไมทำไมคุยอัมยบยยอไม่คุยกันเก่ากับโทนเหรอทำไมอ่ะอะ ทำไมไม่คุยกับเราใช่ไหมใช่ฉันฉันก็ชอบผู้ชายสายวิ่งค่ะ <_ an> อะไรนะอะไรนะฉันก็ชอบผู้ชายสายวิ่งส่แว่นหน,นึ่งการเร็วขนาดนี้เร็วมากมากเลยนะอามนะ <_ an> มนามนาชอบผู้ชายส่แว่นใช่ไหมใช่ค่ะ อ้ใช่ค่ะเพราะยังรักแล้วอ่ะใส่เว้นเยอะขนาดนี้คนนี้ไม่ยอมพี่ต้อคนนี้ไม่ยอมเฮ้โมนะอยากกัดปากได้ไหมอยากกัดปากได้ไหม ทำไมทำไมอาร์มทำไมนะ<อ><า>กัแล้วคือถ้ากัดปากเนี่ย <c oughs> ยิ่งดูยิ่งชอบ <c oughs> นี่อ๋อยิ่งดูยิ่งชอบใช่ค่ะก็ชอบเหมือนกัน <c oughs> <c oughs> เอ้ยขอบคุณค่ะแล้วมีนะมีแฟนไหมไม่มีแฟนค่ะเอ้าไหนลองจับผมตัวเองสิ อ่าลองจับผมสิโมนาลองจับผมตัวเองสิโอ้แล้วบอกแล้วโมนาบอกว่าไม่มีแฟนตอนเห็นอยู่มีผมอ้ามอ้ามคุณอ้ามครับผม two plus two two plus two ใช่เป็นอะไร four เป็น you and me hoping forever นะแ <laughs> <laughs> นะล้วนะปกติระหว่างคนผู้ชายชอบผู้ชายเต้นไหมชอบค่ะ <laughs> เต้นเซ็กซี่เซ <laughs> ็กซี่ เจ็บผู้ชใช้ใช้งงลังค่ะอืมแค่จคงคงงามคงเดียวนะโมนาแฟนออยอะไรโมนาแฟนอาร์มแฟนอาร์มฮลัฮโลโหลฮัลโหลฮัลโหลไมใกลครับเขาบอกว่าโมนาเต้นได้เหรอ ใช่ใช่ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมตล้ที่สุดเลยคุ่นั้นคุณนันคู่นั้นอันนี้คืออะไรอะที่นช่ที่นี่ที่นอ ที่ต้นมาทำอะไรตรงนี้น่านาทีน่าดูเขากีบกันดูทิเนี่ยเอ๊ะทำไมทำไมคุณตรงยังอยู่อ่ะฉันคิดว่าคุณตรงจะไม่ไหวแล้วจะไม่อ่ะฟังไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดคือเมื่อกี้เมื่อกินเลื่อกี้อะไรอ่ะวีอันนี้คือวีค่ะนี่กระิสัไม่ใช่มันไม่ใช่วีธรรมดาเป็นวีอะไรนะคะ มันคือหวีไอ๋นอบอกไอ้นี่หวีไอน้อไอ้นี้าวหมอ้ไหมอ้ว่อาอาไ้องาวม้วอ้อ้าว้วใช่ว่ไมาไ่้าไม่ไ่าว่หา่า่ว่าทุกคน้่ไ้อ้้วยยิ่งฟัง ยิ่งบอกขวาผมผมเข้าตาผมอะไรอ่ะผงอะไรยิ่งยิ่งดูดูทุกคนไม่หวแล้วว่าน่ารักว่าน้องจะับเป็นอากาศเลยเป็นอะไรอ่ะวิ่งอะไรไม่รู้เป็นแฟนไหมช่างไม่ไหวแล้วสิอ่ะตแต่ต้องบอกอย่างนี้นะ ต่อให้โมนาจะไปเจอเพื่อนเราอ่ะแต่โมนาต้องเป็นของเรานะปิงของเราปิงด้วยกันเหรอใช่เป็นเป็นแฟนเราไง ำไมอ่ะอะไรเองเอาละตัวเองเราไปแอบทำไมนะอดี๋ <All right. S 1> แป๊บหนึ่งนะโมนา <All right. S 1> เราเราไปหาแฟนแป๊บหนึง่ง <Okay. S 2> <Okay. S 1> โอเคโอเคโอเคเฮ้ค okay. ย <Hey, S 1> <laughs> ัางไงตัวเองยัง okay. แฟนอยู่ไหนนะแฟบบนอยู่ไหนนะ <Okay. laughs> อยู่นี่เองเหรอ แล้วจะไปรักใครเล่าแป้งอยู่ตรงไหนต้าเยู่ตรงไหนเนี่ยขอบคุณค่ะ